ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งงานนะครับผม เปลี่ยนจากไฮ่นาเป็นมันครับพี่น้อง ปีนี้ราคามันดีครับ 3 บาท 3 บาทกว่าเนาะ ขึ้นมาสุดๆ ก็อยู่ประมาณ 3 บาท 50 สำหรับบ้านผมเนาะ นะครับ ทางอื่นอาจจะดีกว่านี้อยู่ สำหรับทางไหนที่อยู่ใกล้โรงแป้งเนาะ ราคาเขาจะวัดแป้งก็ราคาอาจจะดีกว่า แต่ว่าทางบ้านผมนี่เพิ่นซื้อมันรวมครับ แต่ว่าก็ถือว่าให้ราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ 3 บาท 50 นะครับ คนก็เลยเปลี่ยนจากนาเป็นมันหลายครับ มันเป็นไฮ่นาเด้อพี่น้อง เป็นไฮ่นาเนาะ พุ้น เป็นไฮ่นาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นไฮ่มันครับ แถวนี้เลาะทางใต้นี่จะเป็นป่าจักหน่อยครับ เคลียร์ลิงออกนะครับ จะเป็นป่า เจ้าของนาเพิ่นสั่งให้เอาทางข้าง ออกทางข้างเลย เพิ่นสิบ่ทันเผาครับ จริงๆ ก็การดันป่าเราต้องเอาเข้าทางกลางเนาะนะครับ ไว้ถ้าจูด แต่ว่าเพิ่นสั่งเอาออกทางข้างก็เอาตามเพิ่นว่าครับ มาลุยสองคันครับ ว่าหั่นก็ M70 ก็ดันดินลงไว้ผม ผมก็ไถครับ M70 เฮ็ดถ่าอยู่พุ้นตอนนี้ ตอนนี้พื้นที่น่าจะอยู่ประมาณ 2 ไร่ครับ รวมไฮ่นา เอา น้องเพิ่นขอขับครับ อยากลองครับ เพิ่นก็ขับแต่ L50 เนาะนะครับ ก็เลยขอลองขับ เบิ่งครับว่าสิแฮงส่ำใด ราคามันดีครับ คนก็เปลี่ยนจากการเฮ็ดนาไปเฮ็ดมันหลายครับ เพราะว่าราคาข้าวมันก็บ่แพงเนาะ เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์กว่า ใช้เกียร์ไฮ 2 ครับ รอบบ่ถึง 1,500 ผาน 4KK ครับ เข้าดีแฮง แต่ว่าถ้าเหยียบส่ำนี้รอบบ่ได้ครับ ถ้ารอบบ่ได้ก็คือเปลืองน้ำมันนะครับ รอบนี้รถจริงๆ มันต้องอยู่ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 ครับ มันสิเป็นรอบที่พอดี สำหรับมื้อนี้ก็รับจบอยู่ที่ 17,000 ครับ 17,000 ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นไฮ่นา 3-4 ไฮ่ ม้างคันลงซื่อๆ นะครับ มีตัวนี้ล่ะหลายกว่าหมู่ ที่เฮ็ดหลายกว่าหมู่เนาะ ก็กะไว้ประมาณบ่าย 2 ครับ น่าจะแล้วรถสองคันนะครับ มาเฮ็ด 3 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ 4 โมงนะครับ ก็งานก็ออกไปหลายเติบแล้วนะครับ เหมาเอาครับพี่น้อง เหมาเอา เจ้าของนาเพิ่นให้เหมาเอา ส่วนมากแถวนี้สิมักให้เหมาครับ ก็เอฟซีบางท่านเพิ่นถามเนาะครับเนาะ ผมคือบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจอห์นเดียร์ ส่วนมากผมจะไปแต่นำรถคันใหญ่ครับ ผมสิขับคันใหญ่เนาะ แล้วก็ L50 คันที่ติดเทอร์โบจอห์นเดียร์ แล้วก็จอห์นเดียร์น่ะจะไปเฮ็ดงานนำกัน คือจั่งมื้อนี้น้องเขาก็ไปไถไฮ่อยู่ทางดงครับ สองคัน ก็มื้ออื่นนี่ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายคลิปจอห์นเดียร์ให้เบิ่งครับ มื้ออื่นนี่ลงหางสาม ประมาณ 14 ไร่ครับ สองคันกับ L50 แต่ว่าคันใหญ่ก็คือมารับงานอีกบ้านหนึ่งนะครับผม นะครับ งานของ M70 เพิ่นดอก เพิ่นชวนมานำครับ ก็เลยเอารถคันใหญ่เข้ามาเฮ็ดงาน ส่วนมากผมจะขับคันใหญ่ครับ จอห์นเดียร์กับ L50 น้องสองคนมันจะขับครับ ผู้ละคัน มื้อนี้เขาไปไถไฮ่ก็ประมาณ 14 โดยรวมน่าจะประมาณ 30 ไร่ได้ครับมื้อนี้ สองคัน ผานพรวน 30 ไร่ครับ อยู่ประมาณนั้นล่ะ ใส่ผานพรวน แต่ว่ารถใหญ่ก็ออกเฮ็ดงานเหมาครับ แล้วก็เฮ็ดงานชั่วโมงเนาะ ผมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่าเป็นหยังที่ผมบ่ได้ถ่าย เพราะว่าหนึ่งล่ะ ผมไปคนเดียว ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ เพราะว่ามันบ่มีคนขับให้ถ่ายสำหรับคันใหญ่เนาะครับเนาะ แล้วก็คันน้อยนะครับผม มันแยกกันไปเฮ็ดงานครับ มันก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม คือผมคลายข้อสงสัยเนาะ เพราะว่าผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยมีเวลาครับ แล้วจั่งคันใหญ่ผมก็ไปเฮ็ดงานผู้เดียว คือจั่งน้องเขามาขับ ลองขับจั่งซี้ก็พอได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นไฮ่ดินทรายครับ ก็ถามว่าสโลปดีบ่ก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าไฮ่นามันก็เสี่ยงกับน้ำเนาะ มันอาจจะเน่า แต่ว่าถ้าเอาร่องใหญ่มายกก็สิโอเคอยู่ผมว่า เพราะว่าลงไปแถวนั้นก็สิเป็นตีนห้วยครับ ราคามันดีแฮง เขาเจ้าปลูกมันหลายครับ เพราะว่านาก็ส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดไว้แต่ถ้ากินนะครับ เพราะว่ามันราคาข้าวมันก็บ่ปานใดดอก ดินก็จะนวลๆ จักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายแกมดินเหลืองนำครับ แกมดินเหลืองจักหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวท่านไหนที่รอชม M70 นะครับผม ผมจะเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ M70 นี่เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะพี่น้องเด้อนะครับ รถใหม่ป้ายแดง ถามว่ารถใหม่ป้ายแดงกับ มันก็เป็นตาเล่นอยู่ครับ เพราะว่าเอฟซีมันถามรถมือสองว่ามันเป็นตาเล่นบ่ แต่ M70 กับเทียบกับ M60 เนาะ บ่ว่าแต่รุ่นใดค่ายใดพี่น้อง ถ้าเป็นรถมือสองนี่ สำหรับผมเนาะ ผมบ่ค่อยโอเคปานใด ถ้ารถชั่วโมงน้อยๆ การทำงานบ่หลายนี่ ปีบ่หลาย มันก็พอลุ้นอยู่ครับ แต่ว่าถ้ารถแบบชั่วโมงหลายแน่ ปีหลายนะครับ มันก็ส่วนมากรถมันจะสึกหรอเป็นบางหม่องบางบ่อนครับ มันก็บ่ค่อยโอเคเนาะสำหรับผม แต่ว่าสำหรับผู้ทุนบ่หลายก็พอเล่นอยู่ แต่ว่ามันก็สิได้ซ่อมนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ค่ายใดนะครับ <laughs> บ่ว่าแต่ค่ายใดมันก็มีดีมีเสียของมันแหละ แต่ว่าถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงมันคือดีทุกค่ายครับ ดีทุกค่าย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ